กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมราชบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับนี่สดๆร้อนๆเลยครับท่านพูดง่ายๆก็คือว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้มาน้อยครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างนะครับแต่ก็เงาวับจับใจจริงๆครับท่าน คือเหรียญที่ผ่านการใช้มาน้อยครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สวยงามการนะครับท่านสิ่งสกปรกยังไม่ได้จับจับเหรียญเท่าไหร่ครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้า มีสิ่งสกปรกจับติดแล้วก็จะดำปีทันทีเห็นชัดเจนเลยนะครับท่านดูสิครับว่าสวยงามขนาดไหนครับสุดยอดจริงนะครับแบบนี้ครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเงาวับจับใจจริงครับ บรมรูปพระองค์ท่านคมชัดเจ๋วมากครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนี่แหละครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ น่าเก็บสะสมไหมน่าเก็บสะสมมากทีเดียวเลยนะครับท่านสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับท่าน สังเกตดูดีนะครับ โดยเฉพาะขอบเหลี่ยมนี้ครับ จะนูนขึ้นผิดสังเกตครับท่านลักษณะแบบว่าเป็นเหรียญแบบ ไหนล่ะครับเนี่ยเอเลยคอยเลยครับนี่ครับ สวยงามไหมนี่ครับท่าน สุดยอดนะครับแบบนี้ครับหายากจริงๆนะครับจะเจอเหรียญแบบนี้ครับ สังเกตดูกับเหรียญนี้ก็ได้ครับท่านนี่ครับเหรียญนี้ครับ ตรงขอบนี้จะไม่นูนเท่าไหร่นะครับท่านแต่เหรียญนี้นูนขึ้นมามากเลยครับท่านสังเกตดูดิครับนี่แหละครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบมาก โอเคนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันครับ ตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านสวยงามกันนะครับสำหรับรัชกาลที่เก้านี่ตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับท่าน เรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม สุดยอดครับดูสิครับ พระองค์ท่านสวมชุดครุยครับเบื้องพระพักตร์หันมาทางด้านซ้ายนะครับท่านแต่ด้านซ้ายด้านขวาไม่สำคัญครับ ที่สำคัญคือ ราคาของเหรียญครับท่าน ราคาของเหรียญครับว่าจะเป็นยังไงมั่งครับ สุดยอดนะครับมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงมั่งครับเนี่ยโอ้โหครับ ดูใกล้ๆไปเลยครับมีรอยขูดขีดอยู่ปรากฏมากพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน แต่ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ไม่มีรอยบุบรอยบี้ครับสมบูรณ์แบบมากครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับท่าน สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทนี้จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่าน สังเกตดูได้ครับหรือเปรียบเทียบกันเองเลยก็ได้ครับ แต่รอยขูดขีดเหรียญนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะนะครับในขอบเฟืองทางขอบเฟืองสลับเรียบนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับชัดเจนแล้ว ประเทศไทยครับ อักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากแน่นอนครับตรงตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับโอ้โหครับเยอะมากๆเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นขออยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทครับท่าน ก็สมควรแล้วครับเพราะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเศษเนี่ย ยู เอ็น ซี ห้าสิบบาทมันสูงสูงสูงเลยนะครับท่านสูงโอกาสแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละเท่าไหร่ครับ สิบห้าถึง ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ